ระหว่างช้อปดีมีคืนกับคนละครึ่งนะคะ ใครใช้โครงการไหนแล้วจะคุ้มค่ากว่ากันนะคะ ในวันนี้เรามีคำตอบในคลิปนี้เลยค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ ทางภาครัฐเนี่ยก็จะช่วยเรานะคะ จ่ายค่าสินค้านะคะ ให้ที่เราไปซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ในวงเงินสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทตลอดระยะเวลาโครงการค่ะ แต่สำหรับช้อปดีมีคืนนะคะ ทางภาครัฐนะคะ ก็ให้เราเอาบิลค่าบริการนะคะ หรือว่าค่าสินค้านะคะที่เข้าเงื่อนไขของโครงการนะคะ มาลดหย่อนนะคะ รายได้สุทธิที่ใช้ในการคำนวณภาษีสูงสุดนะคะ ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าลดภาษีได้สูงสุด สามหมื่น บาทนะคะ อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ ไอ้ สามหมื่น บาทเนี่ยก็คือเป็นตัวที่เราเอาไปลดหย่อนรายได้ที่ใช้ในการคำนวณภาษีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษีที่เราลดได้ของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับอัตราภาษีสูงสุดที่แต่ละคนเสียนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราอะค่ะมีรายได้สุทธินะคะ ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีนะคะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีตามโครงการช้อปดีมีคืนนะคะ เพราะว่าก็จะไม่ช่วยให้เราประหยัดภาษีมากขึ้น เพราะอะไร เพราะเราไม่มีภาษีต้องเสีย เราก็เลยไม่ต้องประหยัดภาษีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในเกณฑ์นี้นะคะ เราก็ใช้โครงการคนละครึ่งดีกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะมีรายได้สุทธินะคะ ต่อปีเนี่ยเกินกว่า ห้าแสน บาทนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเราก็จะมีอัตราภาษีสูงสุดเนี่ยเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยู่ในเกณฑ์นี้เนาะ เราก็ควรจะใช้โครงการช้อปดีมีคืนค่ะ ส่วนใครที่อยากทราบว่าตัวเราเนี่ยเหมาะกับโครงการไหนนะคะ ก็สามารถดูได้จากตารางตรงนี้ที่ขึ้นให้เลยนะคะค่ะ เราก็มาลงรายละเอียดนะคะสำหรับโครงการช้อปดีมีคืนกันสักเล็กน้อยนะคะสำหรับในหัวข้อแรกนะคะ ก็คือเราก็คงอยากทราบว่าใครเนี่ยที่สามารถใช้โครงการช้อปดีมีคืนได้บ้างนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ซึ่งเราก็จะต้องยื่นแบบในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สอง ก็คือจะต้องเป็นคนที่ไม่ได้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สาม ก็คือเป็นคนที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งค่ะ แล้วก็สำหรับบางคนนะคะ ก็คิดว่า เอ๊ะ สำหรับโครงการคนละครึ่งเนี่ย มันจะต้องลงทะเบียน ก็เลยสงสัยว่าแล้วช้อปดีมีคืนจะต้องลงทะเบียนไหมนะคะ สำหรับช้อปดีมีคืนนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนที่ไหนเลยนะคะ เราก็แค่ไปซื้อสินค้าหรือบริการตามเงื่อนไขของทางภาครัฐนะคะ แล้วก็ต้องซื้อภายในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แค่นี้นะคะ เราก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมขอใบกำกับภาษีเต็มรูปกันด้วยนะคะ ก็มีคำถามนะคะว่าแล้วสินค้าอะไรบ้างอะค่ะที่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีในโครงการนี้ได้นะคะ ก็สำหรับสินค้าที่นำมาลดหย่อนภาษีในโครงการนี้ก็คือสินค้าที่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็เราก็จะต้องซื้อจากร้านที่เราสามารถขอใบกำกับภาษีเต็มรูปได้นะคะ ยกเว้น อีบุ๊กหนังสือแล้วก็ โอท็อป ค่ะ สามส่วนนี้จริงๆแล้วเขาไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แต่ก็สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้เช่นกันค่ะ แต่ให้เรานะคะขอใบเสร็จรับเงินจากทางร้านค้านะคะ ก็หมายเหตุให้นิดนึงนะคะว่าสำหรับตัวทองคำแท่งนะคะ ก็ไม่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะคะ เพราะว่าทองคำแท่งนะคะ ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่สำหรับทองรูปพรรณนะคะ อันนี้เราก็สามารถซื้อแล้วก็นำมาลดหย่อนภาษีได้ เฉพาะในส่วนของตัวค่ากำเนิดนะคะ เพราะว่าค่ากำเนิดมีภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ตัวเนื้อทองอะค่ะ ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะค่ะ แล้วก็สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ว่าสินค้าอะไรสามารถเข้าร่วมโครงการได้ แล้วก็สินค้าอะไรไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ สามารถไปติดตามต่อในคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมว่าตอนที่เราไปซื้อสินค้าหรือว่าซื้อบริการเนี่ยค่ะ ก็ให้สอบถามกับทางเจ้าของร้านเขาสักหน่อยนะคะ ว่าเขาสามารถออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปให้เราได้หรือไม่นะคะ ซึ่งถ้าออกได้ก็ซื้อเลยค่ะนะคะ เพียงแค่นี้นะคะก็ worry free ไม่มีปัญหาค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้กับเพจ AccountBizConsult ของเราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะรู้จักเราเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปที่ Website ของเราที่ขึ้นตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ